กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว What the Fuck ทุกท่านนะครับ เนื่องจาก part ที่แล้วได้สอนลงเกม GRID 2 ไปนะครับ ซึ่งผมก็อ่านผิดว่าก็2นะ <laughs> ผมก็ขอโทษกับทานอภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับ คือภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะ แต่ถ้าเกิด เจอ part แรกก็อย่าเม้นด่ากันนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนต่อ ก็ ที่ผมให้โหลดไปมันไม่ใช่เกมแท้นะครับ มันเป็นเกมเถื่อนหลายๆท่านก็คงรู้ดีอยู่แล้ว ซึ่งเกมเถื่อนเนี่ย ก็ คนที่เอามาลงให้เรานะครับ เขาซื้อแผ่นแท้มานะครับ แต่เขามาทำ crack เพื่อ ให้มัน เล่นได้ หลายๆคนนะครับ แต่มันมีไม่กี่เกมหรอกครับ ที่มันทำ crack multiplayer มาด้วย เพราะ คนทำ crack ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง crack multiplayer นะครับ multiplayer เนี่ย ลงใน Steam ด้วยนะครับ Steam ครับ Steam ครับ Steam crack multiplayer สำหรับท่านที่แบบโอ้มี Steam อยู่แล้ว Steam อยู่แล้ว อย่าไปบอกใครนะครับ ว่า crack เล่นที่ Steam ได้ครับ crack เล่นที่ Steam ได้นะครับ นี่ครับตัว crack multiplayer เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Steam ก็ ดาวน์โหลดกันตรงนี้กันไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่ยัง ไม่มี ID ก็สมัครสมาชิกไป สมัครไปเลยครับ นี่ครับกดดาวน์โหลด ปั๊บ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  นะครับผมดาวน์โหลดมาแล้วฮะ ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตัดนะครับตัด โอเคนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็นี่ครับไฟล์ multiplayer ปุ๊บ คลิกขวานะครับ Extract here แต่ถ้าเกิด บางท่านนะครับขี้เกียจ Extract here ก็ Extract file ไปเลยครับ เอาไปลงมันที่ไดเกมมันไปเลยนะครับ ครับกดปั๊บ แค่นี้นะครับ กด แล้วก็กดโอเคครับ ของผมลงไว้แล้วนะ มันก็เลยขึ้นมา นะครับเรียบร้อย สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้แตกเหมือนกันนะให้แตกออกมา ปาด มาเยอะเลยวะ นี่นะฮะสำหรับ มันรีบมีฮะ นี่ครับ นี่ ใช่ปะวะ ตัวนี้นะฮะ ใช่แล้วครับกด copy เปิดไฟล์ขึ้นมา เปิด ที่ที่เราลงเกมไว้ตอนแรกที่ผมสอนไปนะครับปุ๊บ นี่ครับเปิดมาหน้านี้เลย นี่ครับไฟล์ตัวเกมที่ผมลงไว้นี่ ปั๊บ แพ้ครับ เรียบร้อยครับ ถ้าไม่เชื่อว่าเอ้ย เฮ้ยโกหกกูเปล่าวะ ได้จริงครับผมไม่เคยโกหกใครนะครับ ก่อนอื่นนะครับเปิด Steam ขึ้นมาเลยนะครับ เปิด Steam ขึ้นมาเลย เปิด Steam ขึ้นมาเบย ถ้าเกิดเราไม่เปิดถ้าเราลงแคกตัวนี้ไปแล้วถ้าเกิดเราไม่เปิด Steam มันก็จะเข้าไม่ได้นะครับมันก็จะเข้าตัวเกมไม่ได้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่เคยซื้อเกมใน Steam เหมือนกันส่วนมากก็ซื้อแผ่นเอานะฮะ ผมไม่เคยเล่นใน Steam เหมือนกันนี่ครับลองเข้าดูนะฮะ นี่ครับ GRID 2 เข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ GRID 2ยังสวยครับยังสวย นี่ครับเข้าใช้ Steam นะกด นี้ แล้วกดแท็บไป ไม่ต้องครับไม่ต้อง สำหรับ ตอนแรกที่ผมสอนลงไปนะครับ นี่ครับพอเข้าตัวเกมแล้วนะครับ นี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ Player 1 GRID 2 นี่ครับสำหรับมันคนที่เพิ่งลงใหม่มันยังไม่มีตัวนี้นะครับอาจจะเป็น Start New Game อย่างเงี้ย นะครับกดดูนะครับปั๊บ โอเค เนี่ยนะครับนี่ครับ แล้วสำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้ลง crack ไปนะครับคลิปที่แล้วผมไม่ได้สอนลง crack นี่ก็คือ คลิปที่2แล้วมาสอนลง crack ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะครับ นี่ครับ สำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้ลง crack สำหรับ multiplayer นะครับ ท่านจะสามารถเล่นได้แต่คนเดียว ตรง ด่านนี้ไปก่อนนะครับนี่ครับด่านนี้ ท่านจะไม่สามารถเข้า grid ออนไลน์ได้นะครับ ก็มาทดลองกันดูนะครับว่ามันจะเข้าได้หรือไม่ได้นะครับ กด Enter นะครับ เข้าได้นะครับถือว่าเข้าได้แล้วนะครับ อย่าหาว่าผมโกหก ไม่ใช่โกหกนะครับ
Welcome to Grid 2 Online, a unique and separate game area from the career mode.
นี่ครับ
Cars, customizations, and progress earned here are completely unique to the online game mode.
ออนไลน์นะครับ สำหรับ ท่านที่ได้
Take a look around,
ชอบถูกใจ
and we'll explain each area of the garage.
ชอบมากๆ กด Subscribe กันนะครับ